เฮ้ยห้องน่ารักมาก ถึงห้องแล้วค่ะเป็นห่วงนะคะ ไอ้เราจะทันไหมเนี่ยทุกคน
เจอกันที่จีนจ้า บายจ้า
Good morning นะคะ สวัสดีตอนเช้านะคะทุกคน ไปอาบน้ำกันเถอะ Go go Morning morning วันนี้เราต้องไปจีนแล้วนะ เดี๋ยวจีจะพามาดูว่าเราเตรียมของอะไรไปบ้างค่ะ แหมแปรงฟันก่อนตรงนี้
และนี่คือภาพสุดท้ายที่จีเห็นรีเทนเนอร์ค่ะ
เพราะฉะนั้นอย่าลืมของจำเป็นแบบหญิงสาวที่ยืนแปรงฟันอยู่ในตอนนี้นะจ๊ะ หนูๆ
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูดีกว่าว่าจีอะเตรียมอะไรไปบ้างนะคะ แล้วก็ก่อนไปจีนนะคะ จีเตรียมตัวอะไรยังไงนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเราจะไปเก็บกระเป๋าพร้อมกันค่ะ ซึ่งตอนนี้เป็นเวลาเจ็ดโมงยี่สิบเก้านะคะ บินบ่ายโมง จริงๆก็ถ้าบินบ่ายโมงนะคะ ควรถึงสนามบินก่อนสองชั่วโมง ก็จะเป็นสิบเอ็ดโมง ตอนนี้เป็นเวลาเจ็ดโมง เจ็ดโมงยี่สิบเก้าคือเจ็ดโมงครึ่งนะ ไอ้เราจะทันไหมเนี่ยทุกคนกระเป๋าของจีนะค่อนข้างที่จะแบบหนักอะรู้สึกว่าหนักมาก ตอนที่มาจากเอ่อบินจากอุบลมาที่กรุงเทพนะคะชั่งน้ำหนักก็คือ ยี่สิบ กิโลเป๊ะ เดี๋ยวเราจะไปดูว่าอยู่ที่ดอนเมืองเนี่ยจะ ยี่สิบไหมนะทุกคน ตามมาเก็บกระเป๋ากัน เอาอะไรไปบ้าง ไปดูกัน
มาค่ะทุกคนสิ่งของที่เราต้องมีนะคะ นอกจากเสื้อผ้าหน้าผมแล้วก็ครีมนะคะ และสิ่งที่จำเป็นนะคะสำหรับการนำไปจีนเลยก็คือพาสปอร์ตค่ะ และก็วีซ่าของเรานะคะ นี่แล้วก็มารับกับเพื่อนที่สนามบินค่ะ ที่ต้องมารับกับเพื่อนนะคะไปทำวีซ่านะคะ เพื่อนทำให้ค่ะ เอ้ย เพื่อนรับให้ค่ะ อันต่อไปนะคะก็คือซิมการ์ดนั่นเองค่ะทุกคนใน คลิกเข้าไปที่ซิมการ์ดนะคะของจีนนะคะ เอาไปสองเครือข่ายเลยค่ะ มี One to Call แล้วก็ True Move ด้วยค่ะ เอาไปสองเครือข่ายเพราะว่ากลัวว่า เครือข่ายใดเครือข่ายหนึ่งนะคะ มันจะล่มค่ะ ก็เลยเอาไปแพ็คคู่จ้า ต่อไปนะคะ สิ่งที่ต้องมีคือเงินค่ะสำคัญมากนะคะ สิ่งที่ใช้จ่ายในจีนนะคะ ก็สามารถใช้เงินสดได้นะคะ จีแลกไป สามร้อย หยวนค่ะ หรือว่าจือฟู่เป่าอาลีเพย์ก็ใช้ได้นะคะ ทุกคน เย้ เรากำลังจะออกไปแล้วไปเจอกันที่สนามบินเลยนะคะ Go go go
จ้ามาแล้วจ้า มาแล้วจ้านักสร้างคอนเทนต์ สวัสดีค่ะ นี่ปะพร้อมแล้วค่ะทุกคนเจอกันที่จีนจ้า บายจ้า
ท่านผู้มีเกียรติครับสายการบินแอร์เอเชียขอต้อนรับทุกท่านสู่ท่าอากาศยานนานาชาติฉงชิ่งเจียงเป่ยประเทศจีนครับ
ไป go go ฝากแพม สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Gee Babygee นะคะทุกคน สภาพอิดโรยมากนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่ฉงชิ่งเจียงเป่ย airport เย้ ก็คือไม่ได้ใช้ภาษาจีนนานมากอะงูงูปลาปลาสุดๆเลย
เขาถามเขาว่าพูดจีนได้ไหมเขาก็เลยบอกว่า a little bit เขาก็เลยพูดจีนกับกอเลย
ก็คือแบบตั้งแต่ขึ้นเครื่องใช่ไหมก็มีแบบสาวสาวคนจีนเขาคุยด้วย จีก็งูงูปลาปลาไปแล้วทีเนี้ย พอลงเครื่องปุ๊บนะคะ เราก็รีบเปลี่ยนซิมของ One two Call นะ เปิดโรมมิ่งมาจากไทยเรียบร้อยแล้วทุกคนแล้วก็ใช้ได้เลยนะคะ ก่อนเข้าประเทศใช่ไหม เขาจะมีแบบว่า คิว อาร์ code ให้เรา แบบกรอกว่าเรามีไข้มีอะไรไหมมีโควิด มีบาบาบา something หรือเปล่า แล้วเราก็กรอกๆไป ทุกคนก็คือก่อนเข้านะคะ ถ้าเป็นคนไทยอย่าลืมเปลี่ยนจากคอคอสอเป็นคอสอด้วยนะ เพราะว่าถ้าไม่เปลี่ยนเป็น ไม่เปลี่ยนเป็นคอสอมันก็จะแบบงงอ่ะเออแล้วมันก็ไม่ได้สักทีจนแบบ คนพนักงานเขาได้มาช่วยว่าแบบเฮ้ยไทโกเหรินเหรอไทโกเหรินต้องเปลี่ยนเป็นพอสอนะอะไรเงี้ย ค่อยแบบอ๋ออย่างนี้นี่เองทำไมไม่บอกแต่แรกวะแล้วหลังจากที่เขาแบบเราสแกน คิว อาร์ code เข้าไปใช่ไหมเราเราก็จะต้องไปแบบเขียนใบเข้าประเทศก่อน แล้วค่อยไปยื่นให้ตมเสร็จปุ๊บ จีก็เขียนไปเฮ้ยไม่รู้เรื่องเลยอ่ะไม่รู้ว่าอะไร แต่ว่าตมใจดีมากเขามาช่วย เพราะว่าทั้งสนามบินมันไม่มีใครเลยอ่ะมีแค่พวกเราเก้าคนเนี่ยเท่านี้ทุกคน เฮ้ยแบบน้อยมาก ดีใจมากที่เขามาช่วยอ่ะ แล้วทีนี้พอเสร็จปุ๊บเข้าไปใช่ไหม คือจีไปคนแรก แล้วก็ไปเอากระเป๋ารอเพื่อน เสร็จปุ๊บเพื่อนเรียกจีกลับไปอ่ะทุกคน ตอนแรกงงมากที่จะทำอะไรผิดปะวะอะไรอย่างเงี้ย สรุปคือ สรุปคือเขาลืมติ๊กถูกเฉยๆเขามาดูแบบ ฮูจ้าก็คือมาดูพาสปอร์ตเรา แล้วก็ติ๊กถูกไปที่วีซ่าแค่นี้นะคะ เดี๋ยวต่อไปเราจะไปที่ ไปที่ไหนคะเอ้ย
อะไรนะ
เดี๋ยวต่อไปเราจะไปที่มหาลัยแล้วทุกคน ไปเจอกัน ทุกคนนี้ก็คือเวลาอยู่ที่ทุ่มสี่สิบสามนะคะ ของประเทศจีน สภาพแบบว่าเหมือนตอนสักห้าโมงเย็นที่เราออกไปวิ่งบึงสีฐานบ้านเราเลยอะ เฮ้ย ห้องน่ารักมาก
พักชมโฆษณาสักครู่นะคะทุกคนยินดีต้อนรับสู่การรีวิวห้องพักค่ะ นี่คือห้องพักของนักเรียนต่างชาตินะคะในซีหนานตาเฉวยค่ะ เปิดมาก็จะเป็นห้องน้ำค่ะทุกคนมีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วยนะ แต่ว่าต้องใช้บัตรสำหรับการเสียบเพื่อทำให้น้ำอุ่นด้วยนะทุกคนเพื่อเพื่ออะไรนะคะ เราก็ต้องไปหาคำตอบกันนะคะ นี่คือห้องน้ำสำหรับห้องเดี่ยวที่อยู่คนเดียวนะคะอาแชะสองนิ้วเพื่ออะไรนะพอเข้ามาตรงกลางนะคะ เราก็จะพบกับห้องสำหรับนอนนะคะ มีเตียงอยู่หนึ่งเตียง และมีโต๊ะสำหรับอ่านหนังสือนะทุกคน นี่น่ารักปุกปิกมากเลยค่ะ แล้วก็นอกจากนี้นะคะเมื่อเราไปดูโต๊ะก็จะมีช่องเก็บของถึงสองช่องนะทุกคน ลิ้นชักนั่นเอง พื้นที่ใช้สอยแบบเออถือว่าเยอะนะคะเนี่ย และที่สำคัญนะคะ เรามีตู้ built-in ถึงเพดานค่ะ เดี๋ยวเปิดให้ดูนะคะ เปิดซ้าย เปิดขวา เราก็จะพบกับช่องเก็บของเยอะมากๆนะทุกคน ตั้งแต่เพดานจนถึงถึงพื้นเลยค่ะ
ถึงแล้วเดี๋ยวโทรหาแม่ก่อน ไม่ทำอะไรนะคะอันดับแรกเมื่อมาถึงจีน ก็จะทำการคอหาคุณแม่ ดูซิดูซิว่าคุณแม่จะแบบตื่นเต้นกับเราไหม <laughs> เรามาดูกันว่าแม่จะแบบ ว้าว ลูกฉันอยู่จีนแล้ว อะไรอย่างเงี้ยหรือเปล่าเนี่ย ถึงจีนแล้ว เดี๋ยวพาดูห้อง
โอเค ถึงห้องหรือยัง
ถึงห้องแล้วค่ะ เป็นห่วงเลยคะ
ถึงห้องแล้วปะ
ถึงห้องแล้วค่ะ แม่
เอออยู่กับใคร
อยู่คนเดียวมันเป็นห้องเดี่ยว นี่
ว่า
นี่แม่เดี๋ยวพรุ่งนี้โทรโทรไปเอาให้ดูใหม่นะ งง เดี๋ยวโทรหาใหม่เพราะว่าต้องออกไปกินข้าวก่อนตอนนี้ที่จีนสองทุ่มครึ่งแล้ว
เหรอ
แม่ได้ยินหนูไม่ชัดหรอ
เอาไปกินข้าวได้ยิน
โอเค bye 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 เดี๋ยวไป eat eat กัน bye bye ค่ะสวัสดีค่ะ <laughs> คุณแม่ <laughs> ทุกคนคือถึงห้องแล้วแบบเก็บของพอกรุบกริบนะคะ เดี๋ยวออกไปทานข้าวแล้ว บ๊ายบาย